มันเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่า จะมีผลกระทบในแง่ความรู้สึกของผู้คนนะครับ และคงจะไม่ใช่เฉพาะประชาชนในพื้นที่ 3-4 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ คือทุกศาสนิกครับเกี่ยวข้องกับเรื่องในลักษณะนี้นะครับมีคนตายเป็นจำนวนมากแล้วสุดท้ายการทวงหาความรับผิดชอบหรือความเป็นธรรมเนี่ยมันไม่ชัดเจน กรณีของเรื่องที่เกิดขึ้นที่สภ.ตากใบ ถ้าจะพูดตามสไตล์หนังไทยโบราณสมัยก่อนก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ20 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกครับ ใครที่เคยดูหนังไทยสมัยก่อนคงจะจำฉากแบบนี้ได้นะครับ เรื่องเกี่ยวข้องกับสภ.ตากใบนะครับ ตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมนะครับนะฮะเหตุการณ์ 25 ตุลาคม 2547 ครับ จากครบ 20 ปีซึ่งนั่นหมายถึงว่าอายุความของคดีนี้ก็จะจบสิ้นลงในวันที่ 25 ตุลาคม 2567 อีกไม่กี่วันนี้ด้วยนะครับ คดีตากใบครับที่มีการชุมนุมกันเริ่มต้นตั้งแต่หน้าสภ.ตากใบนะฮะจังหวัดนราธิวาส นี่เป็นหนึ่งใน3เหตุการณ์ที่ท้าทายความรุนแรงและเป็นเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีเดียวครับปี 47 ครับ3เหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในปีเดียวครับ 1เหตุการณ์ปล้นปืนครับ มีการปล้นปืนนะครับที่กองพันพัฒนาที่4ค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ครับ หรือค่ายปิเหลงครับอยู่ที่อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสครับ ปล้นปืนไปได้413กระบอกครับปืนของทหารครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งปืนที่ถูกปล้นไปนั้นถูกนำไปใช้ปฏิบัติภารกิจนะครับสร้างปัญหาความรุนแรงในพื้นที่ 3-4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ นี่เป็นยุทธวิธีปืนของรัฐคือปืนของเราครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ต้นเดือนมกราคมปี 2547 ครับ ก่อนที่ในเวลาต่อมาครับมาถึงช่วงปลายเดือนเมษายนครับ 28 เมษายน ก็จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มัสยิดกลือเซะครับนะฮะและพื้นที่ใกล้เคียง ที่จังหวัดปัตตานีนะครับ เหตุการณ์ที่มัสยิดกลือเซะและพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้น108 รายครับ ถือว่ามากที่สุดครับ และในจำนวนนี้ไม่ต่ำกว่า30 รายเสียชีวิตอยู่ภายในมัสยิดกลือเซะครับ ส่วนกรณีของเหตุการณ์ที่ตากใบเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนตุลาคมปี 2547 มีผู้เสียชีวิตอย่างที่ทราบกัน ในจุดที่เกิดเหตุ 6 ศพนะครับแล้วก็ระหว่างที่มีการขนย้ายไปที่ค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานีเนี่ยอีกเกือบ 80 ศพนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรัฐบาลของคุณทักษิณชินวัตรครับหลังการเลือกตั้งนะฮะ 2544 นะครับ นะฮะมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมกับ วลีที่ตามมานะครับว่าโจรกระจอก และก็เป็นการจุดพลุครับทำให้สถานการณ์มันคลุกรุ่นมีความรุนแรงเกิดขึ้นในพื้นที่ 3-4 จังหวัดชายแดนภาคใต้นับจากนั้นอีกระลอกใหญ่ครับ นานกว่าที่เหตุการณ์มันจะเริ่มส่างซาลงครับอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันครับ เหตุการณ์ที่ตากใบครับย้ำนะฮะ ก็เอากันคร่าวๆก็แล้วกันครับนะฮะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเริ่มต้นจากชาวบ้านเนี่ยเขาไม่พอใจที่ทางตำรวจเนี่ยไปจับกลุ่มชุดปฏิบัติการนะครับรักษาหมู่บ้านนะครับหรือว่าชรบครับ6 คนครับ โดยทางตำรวจเนี่ย เชื่อว่ามีส่วนรู้เห็นกับการปล้นปืนครับ ที่ปฏิบัติการนะครับโดยชุดปฏิบัติการที่มีอาวุธครบมือครับ นะชาวบ้านก็เลยเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวชรบทั้ง6 คนนี้ครับ แต่ว่าทางตำรวจสภ.ตากใบก็ไม่ยอมนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายมันก็นำไปสู่การออกมาชุมนุมนะฮะของผู้คนนะครับจากหลักร้อยกลายเป็นหลักพันครับ จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่ยากเกินกว่าที่จะมีการควบคุมครับนะฮะมีเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นสุดท้ายก็นำไปสู่ปฏิบัติการสลายการชุมนุมครับนะฮะ ช่วงสลายการชุมนุมมีผู้เสียชีวิตไป6 คนนะครับ สลายการชุมนุมเสร็จสรรพเรียบร้อยปฏิบัติการในการนำตัวผู้ที่ก่อเหตุความวุ่นวายนะครับถูกจับมัดมือไพร่หลังแล้วก็วางซ้อนเป็นชั้นๆกันครับใส่ไว้ในรถ GMC แบบทหารครับเพื่อส่งตัวไปที่ค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานีครับ แล้วก็นำไปสู่เหตุการณ์การสูญเสียรอบที่2ครับคราวนี้เกือบ80 ศพครับเนื่องจากว่าขาดอากาศหายใจครับ นะฮะแน่นอนสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าที่ของรัฐนะครับ และทางภาครัฐเองก็ตระหนักดีครับนะฮะว่านี่เป็นเรื่องของ การประมาทเลินเล่อนะครับ เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับไม่เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ครับ เพราะฉะนั้นในรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับก็ได้มีการอนุมัติงบในการที่จะเยียวยานะครับผู้ที่สูญเสียจากเหตุการณ์ครั้งนั้นวงเงินเสร็จสรรพเรียบร้อย641 ล้านบาทเอาตัวเลขกลมๆนะครับ สำหรับผู้ที่เสียชีวิต7,500,000นะครับ ที่เหลือก็เป็นผู้ที่ทุพพลภาพบาดเจ็บพิการรวมไปจนกระทั่งที่คนที่ถูกควบคุมตัวในระหว่างการต่อสู้คดีครับ เพียงแต่ว่าในมุมของอัยการสูงสุด มีความเห็นในการสั่งฟ้องคดีนี้ครับเรื่องอาญาเนี่ยครับ ความเห็นของท่านเนี่ยระบุไว้ชัดเจนนะครับบอกว่า เป็น เจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลครับ นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของคดีอาญาก็ต้องว่ากันตามกระบวนการนะครับนะฮะซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยระยะเวลา 20 ปีเนี่ย มันเป็นไปอย่างล่าช้าครับนะฮะแล้วก็มาจวนเจียนเต็มทีนะครับนะฮะ เอาล่ะถึงแม้จะพยายามที่จะมีเหตุผลในการอธิบายบอกว่ามีคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เยอะแยะมากมายก่ายกองครับก็ว่ากันไปครับแต่ว่า20 ปีเนี่ยต้องบอกว่ามันหวุดหวิดมันจวนเจียนเต็มทีครับกับการเสี่ยงที่จะขาดอายุความครับ2คดีอาญาครับคดีแรกเป็นคดีที่อัยการสูงสุดนะครับมีความเห็นสั่งฟ้องนะครับมีผู้ต้องหารวม8คนนะครับ เพิ่งมีการแถลงจากในส่วนของทีมโฆษกของอัยการสูงสุดเนี่ยเมื่อช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ มีผู้ต้องหารวม8คนครับ สูงสุดก็คือท่านพลเอกเฉลิมชัยวิรุณเพชรครับนี่เป็นอดีตผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่5หรือผบ.พลร.5ครับ นี่เป็นตท.10ครับเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของคุณทักษิณนะฮะเป็นผู้ต้องหาที่1ครับ ถูกระบุนะครับว่าเป็นผู้สั่งสลายการชุมนุม ที่เหลือนะครับที่เหลือก็เป็นระดับพลขับนะฮะและก็ผู้ควบคุมขบวนนะฮะขบวนรถครับ ยศส่วนใหญ่ก็เป็นนายร้อยครับสูงสุดก็คือพันโทครับ นะฮะ อันนี้ในส่วนของคดีแรกครับ อีกคดีหนึ่งซึ่งกำลังจะหมดอายุความ 25 ตุลาคมที่จะถึงนี้เป็นคดีที่มีการยื่นฟ้องโดยประชาชนครับ ที่เป็นญาติของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น 48 คนครับรวมตัวในการที่จะ ยื่นฟ้องในคดีนี้ และศาลจังหวัดนราธิวาสก็เพิ่งจะประทับรับฟ้องไปเมื่อ 23 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมานี่เองครับ นะฮะมีการนัดสอบคำให้การครั้งแรกครับ 12 กันยายน แต่อย่างที่ทราบครับทั้ง 7 คนเนี่ยนะฮะทั้ง 7 คนที่เป็นจำเลยไม่ได้มาปรากฏตัวต่อศาลครับ ก็เลยทำให้ทางศาลเนี่ยนะครับ มีคำสั่งออกหมายจับครั้งแรกเนี่ย6 คนครับ คนที่โดนทั้ง 6 คนเนี่ยก็ต้องบอกว่านี่เป็น ประวัติศาสตร์หรือเปล่าครับ มีตั้งแต่ระดับนายทหารยศนายพลนะครับ นายตำรวจก็ยศนายพลครับ ระดับข้าราชการก็เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ครับนะฮะ ยกตัวอย่างนะครับไม่ได้ว่าอะไรนะครับยกตัวอย่างก็แล้วกันนะครับเพราะเป็นที่รับรู้รับทราบกันโดยทั่วไป พลตำรวจเอกวงกตมณีรินครับ ผู้อำนวยอดีตผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าครับ ท่านเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของคุณทักษิณอีกหนึ่งคนนะครับ มีอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9ครับพลตำรวจโทมาโนชไกรวงศ์นะครับ นะฮะ มีคุณศิวะแสงมณีครับ นี่เป็นอดีตรองผู้อำนวยการกองอำนวยการเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่ารองผอ.กอสสจชตนะครับ นะฮะแล้วก็ยังมีใครนะฮะ ก็ยังมีล่าสุดเนี่ยนะฮะทางศาลจังหวัดนราธิวาสเนี่ยก็เพิ่งอนุมัตินะครับเรื่องของหมายจับแล้วก็ขอตัวมาที่สภาอย่างที่ทราบกันนะครับพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีครับอดีตแม่ทัพภาค 4ครับ ปัจจุบันท่านเป็นสสของพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับ ทางพรรคเพื่อไทยนะครับหลายคนในพรรคบอกว่าไม่รู้นะครับไม่รู้ท่านอยู่ที่ไหนครับ นะฮะ มันก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับในช่วงจังหวะเวลาที่มันใกล้ที่จะถึงเส้นตายนะครับสำหรับการหมดอายุความครับ ศาลเนี่ยนัดสอบคำให้การอีกครั้งหนึ่งครับ15 ตุลาคม ก่อนที่คดีเนี่ยจะถึงวันสิ้นสุดนะครับหมดอายุความเพียงแค่10 วันเท่านั้นครับ ซึ่งก็มีแนวโน้มสูงครับบรรดากูรูทางการเมืองส่วนหนึ่งก็มีการฟันธงเอาไว้นะครับนะฮะว่าโอกาสที่จะได้เห็นผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยจำเลยทั้งหมดเนี่ยไปปรากฏตัวที่ศาลเนี่ยก็คงจะยากมาก ซึ่งด้านหนึ่งมันก็ปฏิเสธไม่ได้ครับมันก็ถูกมองว่านี่เป็นแทคติกพิเศษครับ ที่บรรดาบิ๊กบิ๊กทั้งหลายครับมักจะนำมาใช้ครับบรรดาบิ๊กบิ๊กที่มีเส้นสายมีบารมีมีพวกพ้อง ก็จะใช้วิธีการนะครับใช้เป็นแทคติกอย่างหนึ่งนะครับในการที่จะดึงในการที่จะยื้อคดีความอาจจะภายใต้การให้ความร่วมมือนะครับของเจ้าที่ของรัฐหรือฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็ตามทีครับ มันไม่ใช่คดีแรกไม่ใช่ปรากฏการณ์ครั้งแรกที่เกิดขึ้น ในอดีตเนี่ยมีปรากฏได้เห็นหลายครั้งครับ เอายกตัวอย่างครับขออภัยนะครับที่เอ่ยชื่อท่าน คือตัวของป๋าเหนาะครับคุณเสนาะเทียนทองเนี่ย ก็เคย มีศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับ มีมติเสียงข้างมากยกฟ้องครับ คดีทุจริตสนามกอล์ฟอัลไพน์ครับ นะเนื่องจากทางฝ่ายโจทก์ปปชเนี่ยไม่ได้นำตัวนะครับของท่านเนี่ยฮะ ไม่ได้นำตัวจำเลยไปส่งศาลตาม กรอบกำหนดเวลาที่ระบุเอาไว้ครับสุดท้ายมันก็ขาดคดีความครับ หรือแม้แต่กรณีของโกธรครับคุณสุนทรวิลาวัลย์เนี่ยฮะคดีบุกรุกพื้นที่ป่าเขาใหญ่นะครับนะฮะในชั้นปปชก็หมดอายุความนะครับ ล่าสุดเนี่ยที่เกิดขึ้นกับระดับบิ๊กอีกท่านหนึ่งครับก็ขออภัยที่เอ่ยชื่อท่านนะครับ คุณอิทธิพลคุณปลื้มครับอดีตรัฐมนตรีวัฒนธรรม ในฐานะอดีตนายกเมืองพัทยาครับ คดีออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคาร วอเตอร์ฟรอนต์ที่พัทยาครับ ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2ก็มีคำสั่งยกฟ้องเพราะขาดอายุความเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ถูกมองนะครับว่าในเชิงทางกฎหมายเนี่ยครับมันก็อาจจะเป็นแนวทางในการต่อสู้คดีของท่านนะครับก็ถือว่าสามารถทำได้ในเชิงของข้อกฎหมายครับ เพียงแต่ว่าเรื่องความเหมาะสมไม่เหมาะสมหรือไม่นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นพอมาถึงคดีของคดีตากใบนะครับ มันก็มีคำถามดังๆคำถามซ้ำซากเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งครับ ไปถึงฝ่ายที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งตำรวจทั้งหลายนะครับบอกว่าทำไมมันอุ้ยอ้ายไม่ฟิตเลย ไม่มีการตระเตรียมไม่มีการซ้อมไม่สามารถวิ่งตามนะครับคนที่เป็นผู้ต้องหาเป็นจำเลยเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นระดับสวเป็นผู้สูงวัยทั้งนั้นครับแต่ตำรวจวิ่งตามไม่ทันเลยครับไม่รู้ว่ามันไม่ได้วิ่งตามหรือมันมีอะไรบังตาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ครับ นะฮะแต่เอาเป็นว่ามันกำลังจะหมดอายุความแล้วมันมีคำถามกลับไปอีกรอบหนึ่งถึงทางตำรวจครับ และที่สำคัญครับอีกเช่นกันนะครับเมื่อคดีมันสิ้นสุดอายุความ เราก็อาจจะได้เห็นระดับบิ๊กๆครับไม่รู้ใครบ้างนะครับ อาจจะกลับมาปฏิบัติภารกิจตามปกติวิสัยนะครับเพราะว่ามนุษย์โดยทั่วไปก็เป็น เป็นมนุษยสังคมนะครับคือมีการพบปะมีการสังสรรค์มีการกินเลี้ยงมีอะไรต่อมีอะไรครับ โดยบุคคลเหล่านี้ก็อาจจะลืมเลือนเรื่องในอดีตที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ ลืมเลือนไปหมดแล้วครับ มันสะท้อนอะไรมันสะท้อนให้เห็นว่าเรื่องชีวิตของผู้คนเนี่ยมันแตกต่างกัน จริงๆนะครับ ระหว่างคนยากคนจนโดยทั่วไปกับคนที่มีอำนาจมันต่างกันอย่างชัดเจนครับ
ครับ เราสามารถที่จะคาดหวังความจริงใจกับทุกคนเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ได้มากกว่านี้หรือเปล่าครับพี่ประจักษ์
คือถ้าทุกคนทุกฝ่าย ปฏิบัติภารกิจอย่างจริงจังอย่างตรงไปตรงมาครับ มันน่าจะก่อให้เกิดมรรคผลในเชิงบวกมากกว่านี้ครับ
ครับ
ต้องไม่ลืมคุณอุรชัย 20 ปีที่แล้วคุณอุรชัยอยู่ตรงไหนฮะ
ยังเรียนอยู่เลยครับ
ผ่านมาทุกวันนี้นะครับระยะเวลามันยาวนานมาก
ครับ
แต่เรื่องคดีบางคดีกลับไม่มีความคืบหน้าอย่างที่ควรจะเป็นครับมันส่อเจตนาหรือไม่เป็นประเด็นคำถามที่ทุกฝ่ายต้องช่วยกันตอบครับ